สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มีแจ็คเก็ตแบรนด์ 74 นะครับ ห่างหายไปนานเข้ามาเติมสต็อกนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นงานใช้ทูนะครับ J2 นะครับ กระเป๋าหน้าอกสองข้างครับ แบบมีฝาปิดนะครับ ตัวงานกระดุมเป็นงานช่อมะกอกทองแดงรมดำครับ กระเป๋าเจาะสองข้างด้านล่าง งานเย็บอย่างเนียบครับสวยมาก ผ้า 15 ออนสีมิดไนท์ นะครับ ตัวนี้ผ้า 15 ออนสีมิดไนท์ สวยครับ สินค้าตรงปก เนี่ยครับ ดูได้เลยสวยๆเลยครับ
จำนวนจำกัดอะ
นะครับ งานเย็บสวยๆครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ด้านในตัวนี้ นะครับแป๊บนึง อันนี้ด้านใน นะครับ ขอบด้านในตัวนี้เป็นงานริมแดงครับ นะครับรีเวทจะเป็นงานทองเหลือง ตัวนี้เป็นกระเป๋าได้นะครับ สามารถใส่ของได้ด้านใน งานเย็บงานโพ้งครับ สวยๆเลย ป้ายหนังแท้ครับ เป็นงานปั๊มจม นะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ได้มาแค่ไซส์ละ30กว่าตัว มีแค่ไซส์ S ขอโทษทีครับ มีไซส์ L กับ XL ครับ นะครับ สินค้าไม่มีเพิ่มนะฮะตอนนี้เสื้อจะเย็บยากหน่อยครับ เสื้อจะเย็บยากหน่อยทางแบรนด์ก็จะตัดออกมาน้อยนะครับ เนี่ยครับ ลองดูงานเย็บสวยๆครับ ถ่ายจากสินค้าจริง นะครับ ราคาอยู่ 1,190 บาท สนใจทักมาได้ นะครับ รีบซื้อนะครับ หมดแล้วรออีกพักใหญ่ๆนะ สวยๆเลย งานเย็บสวยมาก ราคา 1,190 บาทครับ ผ้า 15 ออน seventyfourdenim นะครับ มี L XL ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันเย็นนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ